วันนี้ก็จะผัดมาม่า เนื้อไม่ได้มีมาวันนี้มีแต่ กุนชีไอ้อะไรล่ะ ฮอทดอกนะครับ มีฮอทดอกมา บนภูทับเบิกนี่ก็แมงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราอย่าคิดว่าบนเขาไม่มียุงนะครับ <laughs> ไม่ธรรมดาเลยเหรอยุงอะ โอเค น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวลวกเส้นไว้ก่อนนะครับ ชอบแบบ พอนุ่มนะครับไม่ นั่นเดี๋ยวมันจะเละเละแต่กินไม่ชอบแบบเละๆ ใส่น้ำมันนิดนึงนะครับ เอากระเทียมลงไปคั่วให้หอม หอม หอมกระเทียม ไปก็เอา ดอกไป ผัดพอให้หอมกระเทียมนะครับ ทีนี้ก็ไข่หนึ่งฟอง นี่ก็เอาเส้นลงแล้วนะครับ ใส่เครื่องปรุงเข้าสักหน่อยนะครับมันจะได้หอม ใส่ซองหนึ่งก็พอ เดี๋ยวมันเค็ม แต่ไม่มีผักมาด้วยนะครับวันนี้ โอเค ปิดแก๊สแล้ว โอเค รอดตายไปอีกหนึ่งมื้อแล้วครับ ผัดมาม่า ใส่ฮอทดอกนะครับ แต่ไม่มีผัก <laughs> กินง่ายๆ โอเคครับ เมื่อเช้าก็ต้มน้ำชงกาแฟนะครับ แล้วก็นั่งเล่นสูดอากาศอยู่อีกพักใหญ่ ซึมซับบรรยากาศของภูทับเบิกให้เต็มปอด ก่อนที่จะเดินทางกลับ ตอนนี้ก็กำลังขับรถลงจากภูทับเบิกแล้วนะครับ มากี่ครั้งก็ไม่ผิดหวังครับสำหรับภูทับเบิก โอกาสหน้าจะกลับมาอีก วันนี้ขอลากลับก่อนนะครับ มาชมวิวตามทางไปด้วยกันครับตอนนี้